สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่มีใบประกอบวิชาชีพ B License แล้วจะเปลี่ยนจาก B License เป็น A License นะครับคือมีระดับขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าได้เป็นคุณครูที่เป็นครูชำนาญการแล้วจะต้องเป็น A License แล้วนะครับ เราก็จะมาต่อใบประกอบวิชาชีพใหม่ใช่ไหม ถ้าจะเลื่อนนะครับจาก B เป็น A เราจะไม่เรียกการต่อเราเรียกว่าการขึ้นทะเบียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น A License อยู่แล้วแล้วใบประกอบวิชาชีพของเรามันหมด เราก็จะต่อเป็น A License เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเรียกต่อนะครับ เดี๋ยวเราแต่วันนี้จะพาขึ้นทะเบียนนะครับจาก B เป็น A นะครับ เปลี่ยนจาก B เป็น A นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะครับ
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเบลอภาพข้อมูลส่วนตัวพวกเลขบัตรประชาชนวันเกิดเพราะว่า YouTube เขาไม่ให้เอาลงนะครับ เพราะถ้าเอาลงแล้วนะครับ มันอัปโหลดไม่ได้นะครับ เขาก็ต้องรักษาความปลอดภัยให้กับเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เราไปที่ขั้นตอนแรกของการขอขึ้นทะเบียน ใบประกอบวิชาชีพจาก B License ให้เป็น A License กันนะครับ หลายคนนะฮะอาจจะคิดว่าต้องเข้าเว็บไซต์นะครับ อันดับแรกแต่ของผมนะครับ ต้องเข้ามาดูหลักฐานก่อนว่าผมมีอะไรบ้างที่ผมทำไว้นะครับ ต้องเตรียมเอาไว้นะครับก็คืออันดับแรกต้องมีรูปถ่ายนะครับ เป็นไฟล์ JPEG เขาว่าอย่างนั้น มันก็เป็นไฟล์ JPEG หมดแล้วครับ เอาเตรียมมาไว้เลย แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทำเป็นไฟล์ PDF เซ็นสำเนาถูกต้องนะครับ อันดับ 2 สำเนาบัตรข้าราชการนะครับ ถ้าใครเป็นข้าราชการก็เซ็นสำเนาถูกต้องไฟล์ PDF อันดับ 3สำเนากพ.7 นะครับทำเป็นไฟล์ PDF เซ็นสำเนาถูกต้อง อันดับ 4 วุฒิการศึกษาอันนี้ยังเป็นสมัยเรียนเป็นพระภิกษุนะครับตอนนั้นก็เซ็นสำเนาถูกต้องเป็นไฟล์ PDF เหมือนกัน ถึงอันดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ช่างต่อมา เกียรติบัตร3ใบนะครับเกียรติบัตร3ใบทำเป็นไฟล์ PDF เซ็นสำเนาถูกต้องนี่ผมมี อยู่3ใบนะครับนี่ ต่อมาก็ ที่สำคัญนะครับ เราจะต้องมีคำสั่งว่าเรา เป็นผู้มีคุณสมบัตินะครับที่จะเป็น A License ก็คือคำสั่งคศ2ครูชำนาญการขึ้นไปนะครับของผมก็เป็นคำสั่งครูคศ2นี่ตาคุดอยู่นี้ ผมจะให้ดูเท่านี้นะครับไม่เปิดเข้าไปให้เห็นข้อมูลทั้งหมด นะครับกลัวว่าจะเปิดเผยข้อมูลให้กับมิจฉาชีพ การขึ้นทะเบียน A License ก็มี เอกสาร เท่านี้นะครับ ส่วนถ้ามันเป็น เราจะต่อใน B License นะครับเอามาต่อเฉยๆไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนอะไรไปไม่ต้องมีคำสั่งว่าเราเป็นครูชำนาญการนะครับ ก็จะมี ทั้งหมดเท่านี้มันก็พอเพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องมีคำสั่งครูชำนาญการก็ได้นะถ้าจะต่อ B License นะ มีเท่านี้นะครับหลักฐานเตรียมไว้หมดแล้วกดลงมา ต่อไปขั้นตอนที่2ไปที่ Google เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็ไปที่ เว็บไซต์ของ Google แล้วก็ไปคลิก ผมก็จะเตรียมไว้แล้วว่าต่อใบประกอบวิชาชีพครู คลิกเข้าไป ไปที่ บรรทัดแรกเลยนะครับ เว็บไซต์ของครุสภา จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เข้า password เข้าเลขบัตรประชาชน คือเลขไอ้ password ผมลืมไปจริงๆแล้วนะแต่บังเอิญว่าคอมผมมันบันทึกไว้ให้โชคดีไปเข้าระบบไปนะครับทุกคน พอเข้าระบบไปแล้วเรามาที่ นี่ครับ ข้อความที่2ใบประกอบวิชาชีพ อันที่2นะเข้าไป คลิกเข้าไปก็จะมีบรรทัดต่อๆมา เราไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเราไปขอขึ้นทะเบียนนะครับบรรทัดที่4ส่วนบรรทัดที่4นี้ก็จะแยกออกมาอีกเราก็ต้องเป็น A License เห็นเลขตัว A ไหมเห็นตัว A นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นเขาให้มาเลือกกลุ่มวิชาที่เราเรียนจบมาเราก็มาค้นหา ของผมเป็นวิชาสังคมศึกษาผมเลือกไปเลยนะครับพอเลือกเสร็จ มันก็ต้องมีให้ตกลงนะครับเราก็มาเลื่อนมาจนตกลง จุ๊บ เข้าไป แล้วเขาให้ตรวจสอบ ก็ ตรวจไปตามเขานะครับ
ตรวจสอบเสร็จนะครับก็จะพบว่าเรามี ใบประกอบวิชาชีพนะครับ วันออกวันข้อมูลทั้งหมดแหละเรามี B License นะครับนี่ B License เราจะสามารถต่อได้เราก็ดำเนินการต่อไป ดำเนินการต่อไป เขาจะขึ้นมาให้หมดเลยนะทุกคนไม่ต้องกังวลนะเขาขึ้นมาให้เราหมดเลยให้เราไปตรวจดูแล้วก็ เราจะเพิ่มตรงไหนก็เพิ่มนะครับส่วนเลขคำขอนี้ตัวไหนมันก็ดีนะ ตัวไหนที่ มันไม่ให้เราทำนะมันก็จะเป็นแดงๆไว้กดเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลือกเปลี่ยนรูปภาพนะครับเราต้องเปลี่ยนรูปภาพนะครับทุกคน เนื่องจากว่า รูปภาพจะต้องใหม่นะ ในระใบประกอบวิชาชีพผมก็จะเอารูปภาพนี้ ปึ๊บเปลี่ยนไป นะครับ จากนั้นมาตรวจสอบคำนำหน้านายมิสเตอร์อะไร ครบหมดแล้วใช่ไหม ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเรามีไว้หมดแล้วนะทุกคน ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้เอาทะเบียนบ้านเราเลยนะครับ ที่อยู่ที่ทำงาน เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงเป็นอำเภอป่าติ้วเอาข้อมูลส่วนตัวมีหมดแล้วนะฮะ อีเมล ที่ทำงานไม่มีอีเมลไม่เป็นไร เรามาอ่านตัวนี้ให้เข้าใจนะครับ 1. คุณสมบัติตามมาตรฐานวิชาชีพครูชั้นสูงเพื่อขอขึ้นทะเบียนใบประกอบวิชาชีพ ข้อใดข้อหนึ่งดังนี้ เราก็คลิก ตรงนี้ใบประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นนะครับที่เราต้องมี 2 มันต้องมี2ข้อเลยนะเขาบอกว่าผ่านการประเมิน ตามระดับคุณภาพมาตรฐานในการประกอบวิชาชีพตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ที่คณะกรรมการครุสภากำหนดเรามีอะไรล่ะที่จะเข้าเกณฑ์ มี วิทยาฐานะระดับชำนาญการ วิทยาฐานะ ชำนาญการเมื่อวันที่ เท่าไหร่โอ้ เราต้องเข้าไปคลิกไปดูไฟล์ใช่ไหมเนี่ย คำสั่ง7 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เราก็มาเติมนะครับ ทำคลิปวิดีโอนี้ยากเหมือนกันเนาะ ต้องใช้มือเดียวในการพิมพ์นะนี่ 07 11เขาพิมพ์แบบนี้ไหมเนี่ย2566ถูกต้องไหมโอเคต้องพิมพ์แบบนี้นะทุกคน ถ้าเป็นวันที่ พิมพ์เป็นตัวเลขนะครับ แล้วเราก็จะได้ แล้วมันจะขึ้นทับของมันขึ้นมาให้เราเองนะมันจะขึ้นทับของมาถ้าวันที่เป็นหลักเดียวก็ ใส่ศูนย์ข้างหน้า เดือนเป็นหลักเดียวก็ใส่ศูนย์ข้างหน้านะครับพศก็พศเลย เราต้องอ่านให้เข้าใจตรงนี้ว่า อะไร ขอรับรองว่าข้าพเจ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่พระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพศ 2546 ข้อบังคับครุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพศ 2565 และระเบียบสำนักงานเลขาธิการครุสภาว่าด้วยการ ขอรับใบอนุญาตและขอต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพศ 2565 กำหนดไว้ทุกประการและแจ้งประวัติดังนี้ อ้าว ให้เราไปรับรองตัวเอง เราก็มือใหม่กันทั้งนั้นเนาะทุกคนเนาะมือใหม่ก็ไปตามมือใหม่นะครับไปตามผมนะหนึ่ง เคยเป็นผู้ที่มีความประพฤติเสื่อมเสียโอ้ไม่เคยแล้วไม่เอา เป็นผู้ไร้ความสามารถอ้าวไม่เคย เคยจะ ต้องโทษจำคุกไม่เคยนะครับต้องเอาแบบนี้นะทุกคน ถ้าคุณเคยคุณต้องระบุอ้าวไม่เอา บัตรประจำตัวประชาชนอ๋อเดี๋ยววิธีการแนบเอกสารเรามาดูก่อนวิธีการแนบเอกสารนะครับขั้นตอนต่อมาแล้วนะทุกคน เป็นเขาบอกว่าแนบเป็นไฟล์ PDF เท่านั้นและมีขนาดไม่เกิน2 เมก ยกเว้นรูปถ่ายเอา รูปถ่ายเราไปแล้วเราเหลือ บัตรประชาชนเราก็คลิก ตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยบัตรประชาชนนี้ลืมไม่ได้นะต้องใส่ ฟึบบัตรประชาชนรายละเอียดไม่ต้องใส่สถานะ อะไรอะ เอกสาร อ๋อเขาให้ทำอะไรเนี่ย อัปโหลด เขาไม่ใส่ก็ไม่ได้ใส่นะทุกคนนะตรงไหนที่มันเป็นไอแถบสีเหลืองๆเนี่ยคือไม่ได้ต้องทำอะไรเขาให้เรามาอัปโหลดเลย อัปโหลด คลิกเข้าไป แล้วเกิดอะไรขึ้น อ้าวยังไงนี่ ทุกคนเรามือใหม่กันทุกคนนะเนี่ยเอา เขาให้ทำอะไร เอามันช้าหรือไงเอาเราอัปโหลดใหม่ บันทึกและส่งคำขอ ไม่ใช่แล้ว เนี่ยไฟล์ใหม่ อ๋อโอ้ทุกคน นี่เราต้องลากไฟล์มาตรงนี้เราคลิกเข้าไปตรงนี้โอ้ เขาบอกว่าลากไฟล์คือลากไฟล์ก็คือไม่ได้ลากหรอกครับคือเราไปคลิก <laughs> นะครับความหมายของเขาเนะ่ะเขาบอกว่าลากเฉยๆต่อไปประกอบวิชาชีพไหนล่ะบัตรประชาชนผมโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ผมต้องคลิกดูก่อนนะผมมองไม่เห็นไอคอนใหญ่ ตัวนี้จึ๊บ เปิด นั่นมันมาแล้วนะทุกคน สำเนาบัตรประชาชน อัปโหลดขึ้นไป เรียบร้อยนะถ้าเขียวนี่เรียบร้อย นี่เขียวตรงนี้ก็เรียบร้อยนี่เขียวตรงนี้ หลักฐานแสดงคุณวุฒิระดับปริญญาอ้าวก็ใบปริญญาทรานสคริปต์ของเราก็คลิกไปสิครับ ตรงนี้บอกลากไฟล์แล้วก็ไปคลิกลากไฟล์ใบปริญญาของเราตรงนี้ โอ้ นี่ตรงนี้หลุดเฟรมไปให้ทุกคน อัปโหลดแฟ้มเกิน อ้าว ถ้ามันเกินจะทำยังไงเนี่ย อัปโหลดไม่ได้ ลองใช้วิธีนี้ดูเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอา ใบปริญญาของเรานะครับไปถ่ายรูปแล้วเอามาทำเป็นไฟล์ PDF เนาะถ้าเป็นสแกนนะผมรู้สึกว่ามันจะเกินเนาะมันจะทำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปทำกันนะ
ทำแบบนี้นะครับ ถ่ายรูปปุ๊บ พอถ่ายรูปเสร็จ เราส่งรูปของเราไปที่ LINE นะครับ จากนั้นเราไปดาวน์โหลด LINE ของเราแล้วเอาไปทำเป็น PDF นะครับ ถ้าเรา ไปสแกนในเครื่องปริ้นนะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้หรอกครับ ครับผมไปที่ LINE ของเรานะครับเราก็จะ มาเอา วุฒิของเราบันทึกเป็นเรามาดูนะ นี่ตัวนี้เข้ามาแล้ว เราก็ไปที่ Word แทรก รูปภาพมา แทรกลงมานี่ แทรก ขอโทษทีนะทุกคนนะผมถือมือถือคนเดียวนะ มันก็จะต้องมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะ แทรกมา เรามาทำให้มันตัดมันหน่อยสิ ตัดมันหน่อย ให้มันดูไม่น่าเกลียดนะครับคนตรวจเขาจะได้ไม่อารมณ์เสีย ชึบ งอโรงเรียนก็มา
หมาก็หอนอีกเอ้า อะไรของเขาเนี่ย ชุบ ขยายมันหน่อยให้เกิดใหญ่ขึ้น อ่ะ ถ้าไม่ได้ครั้งนี้คือลำบากเลยนะเรา มันต้องได้นะทุกคนถ้าไม่ได้นี้มันไฟล์ ขนาดไฟล์ไม่รองรับเพราะงั้นโอ้โหจะทำยังไงล่ะ เราก็คงเป็นคนที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพไปอีก ทำยังไงล่ะทีนี้เราก็ ไฟล์ บันทึก เป็น เรียกดู เอาเราทำมัน เอกสารเอ้า วุฒิเขียนว่าวุฒิ68ไว้ก่อน68วุฒิอ้าว68วอไว้เฉยๆ ทำเป็นไฟล์ PDF นะครับทุกคน กดมาตรงนี้แล้วก็ไฟล์ PDF จากนั้นเราเอาไปไว้ที่ต่อใบประกอบวิชาชีพ บันทึก มันก็เป็น PDF มา เราไปที่เว็บไซต์จุ๊บ ลากเอา ลาก เอาตัวที่เป็นวุฒินะทุกคนที่ทำไปใหม่เมื่อกี้นี่ นี่วอแหวนนี่ มันไม่ชัดขออภัยทุกคนด้วย เปิด ปุ๊บเอาเนี่ยมันได้นะทุกคน วุฒิของเรา อัปโหลดนะครับนั่นได้ละ หลักฐานวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่าชำนาญการในตำแหน่งครูเราก็ต้องใส่ คำว่าลากนี่ก็คือการคลิกนั่นแหละ คลิกไป จากนั้นมาที่ ตัวคำสั่ง แล้วก็เปิดจุ๊บ นะมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว เราก็อัปโหลดเขา มันเขียวก็ได้เลย หลักฐานการผ่านการ ประเมิน หลักฐานผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพมาตรฐานในการประกอบวิชาชีพคุรุสภากำหนดเอา อ๋อมันเราไม่ได้เอาตัวนี้4เราไม่เอาเพราะว่าเราเอาเป็นวิทยาฐานะของเรา นะถ้าเราเป็นครูชำนาญการนะหลักฐานแสดงกลุ่มวิชา เราก็ไม่เอาเพราะว่า ของเราไม่ได้เป็นแบบนี้ หลักฐานแสดงกลุ่มวิชาที่คณะกรรมการคุรุสภาเช่นใบรายงานผล อ๋ออันนั้นทานสคริปต์ใบรายงานผลตารางสอนอ๋อ ของผมเป็นข้าราชการคงไม่เป็นอย่างนั้น ผมได้แล้วเท่านั้น รูปถ่ายสุภาพ รูปถ่าย1 นิ้วอ๋อเขาต้องเอาด้วยนะนี่ เอาลองดูซิ เป็น JPEG อ่ะ รูปถ่าย เอานี่จัดไป ได้แล้วทุกคนเราต้องให้รูปเขาไปรูปหนึ่งนะเขาจะเอาไปติด หรืออะไร นะครับที่เข้าเกณฑ์กับเราก็มีเท่านี้นะทุกคน ไอ้ที่เราไม่มีเขียวๆนี่นะเราก็ไม่ต้องไปเอาเขานะ เพราะเราเข้าเกณฑ์เท่านี้หลักฐานอื่นๆเพื่อประกอบเราก็ไม่อื่นๆเราไม่มีไงกพ.7นี่คือคุณต้องมีนะกพ.7นี่ ไม่มีไม่ได้นะต้องคลิกเข้าไปที่ดินสอนี้ ลากไฟล์กพ.7เรามา อยู่ไหนล่ะ นี่ไฟล์กพ.7ของเรา เปิดชุบไม่ได้ทำเหมือนเดิมนะทุกคน ไปถ่ายรูปลงไลน์แล้วก็มาทำใน Word เหมือนเดิมนะทุกคน ก็ไปทำเป็น PDF แบบถ่ายรูปส่งไลน์มานะครับไปทำ Word แล้วมาทำ PDF นะครับมันถึงจะมีขนาดที่ได้นะครับ ถ้าเราไป สแกนเครื่องปริ้นนะครับมันขนาดไม่ได้นะครับเราก็มาลาก วุฒิของเรา วุฒิของเรา ไม่ใช่วุฒิไม่ใช่วุฒิโทษทีโทษทีกพ.7ของเรานะครับ นี่ผมคลิกเอาแล้ว แล้วก็มาเปิดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนมันจะได้นะมันจะออก นี่เราอย่าลืมอัปโหลดนะอัปโหลดจุ๊บ เรียบร้อย มันมีให้เราทำเท่านี้เหรอ บอกว่ามีบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานแสดง วุฒิดังนี้ ปริญญาบัตร ข้อ2เราก็ใส่ไปแล้ว หลักฐานแสดงวิทยาฐานะอันนี้ผมใช้เกณฑ์นี้นะแสดงวิทยาฐานะคศ2ของผมนะชำนาญการนะคศ2ก็คือชำนาญการ หลักฐานผ่านเกณฑ์การประเมินตามคุณภาพมาตรฐานใบประกอบวิชาชีพอันนี้ผมไม่ได้ใช้อันนี้ เราใช้แค่อันที่3มันก็ผ่านไปแล้ว หลักฐานแสดงกลุ่มวิชา หรือตารางสอน หลักฐานแสดงกลุ่มวิชาตามที่ คณะกรรมการคุณเช่น ใบรายงานผลการศึกษาทานสคริปต์ เราใช้ด้วยเหรอ
สิ่งไหนที่เราไม่ได้ใช้นะฮะเราก็ไม่ใช้ เพราะว่าเราใช้อะไรนะนี่ขึ้นมาเครื่องดูข้างบนนะทุกคน เราใช้แค่หนึ่งนี้กรอกข้อมูลในคำขอให้ครบถ้วนกรณี แจ้งให้ดำเนินการหรือขอเอกสารเพิ่มเติม อ่ะ ตอนนี้เรามีแบบนี้ จนครบถ้วนแล้ว ที่เราคิดว่าจะเป็นเกณฑ์ให้เราผ่าน การต่อนะ กลับไปเราก็ มีแค่นี้แหละทุกคนเราก็ไปบันทึกเลย ปึ๊บ โปรดตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนถ้าเราไม่ผ่าน เราก็จะให้เขาก็จะไม่ให้เราผ่านเขาให้เราตรวจสอบให้ครบนะครับ เขาจะบอกเรามาว่าเราขาดอะไรไปกรุณาแนบหลักฐานลำดับที่5หลักฐานแสดงกลุ่มวิชา ที่คณะกรรมการครุสภากำหนดเช่นใบรายงานผลการศึกษาทรานสคริปต์หรือตารางสอน เอาเขาจะเอา ทรานสคริปต์ซ้ำเดิมอีกเหรอเอาอยากได้ผมก็ให้ อยากได้ผมก็จัดสิครับทรานสคริปต์ผมอยู่ไหนล่ะ เนี่ย อ๋อมันดีอย่างนี้เนาะถ้ามันครบก็ผ่านไปได้ถ้ามันไม่ครบ เขาก็ให้เรากลับไปมันก็ไม่ให้เราผ่านถ้าเราครบแล้วมันก็ผ่านไปเองของมันนะครับไอ้ส่วนที่เรางงๆที่มันเหลือที่เป็นช่องว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่างมันนะครับถ้ามันครบมันจะผ่านไปแล้วก็คลิก โปรดตรวจสอบข้อมูล กรุณาเลือกตำบล ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้อ้าว ผมไม่เลือกตำบล ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ดีนะทุกคน มันให้เราไม่ผ่านไปเพราะว่าเราขาดอะไรไปเราก็ไปเติมเนาะ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ถนนตำบลอ๋อนี่ผมลืมไปซะนี้ ตำบลคำเตยบ้านเกิด เอา ทีนี้ผมครบแล้วนะถ้าไม่ให้ผ่านไปอีกนี้ผมจะเลิกทำแล้วนะ <laughs> ผมจะ ไปพักแล้วกินกาแฟแล้วอ่ะลองดูสิ เขาบอกว่ายืนยัน ผมก็ยืนยัน นะครับ จากนั้น นี่บันทึกข้อมูลสำเร็จ เลขบัตรเลขคำขอก็มี พิมพ์ใบชำระค่าธรรมเนียม ผมพิมพ์แล้ว ผมดาวน์โหลดไว้เลยผมก็จะเอาไปจ่าย
นี่ดาวน์โหลดมันมาแล้วทุกคน นี่ เราไปจ่ายได้เลยนะกี่บาทแล้วเนี่ย500 บาท500 บาททีนี้ถ้ามันได้แล้ว เราก็จะไปตรวจสอบดู แต่ถ้ายังไม่ได้ ออกไป ถ้าได้นะครับ นี่ผมคลิกออกมาแล้วมันก็บอกรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลนะ เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเป็นเดือนนะทุกคน เป็นเดือนนะครับ ตอนที่เราต่อใบประกอบอ่ะเป็นเดือน แล้วเรา เอาเงินไปจ่ายก่อนนะฮะปริ้นแล้วก็เอาไปจ่าย เรามาตรวจสอบข้อมูลเราสิ นี่ตรงนี้อันดับแรกตรวจสอบข้อมูลเรา ตรวจสอบสถานะนะครับถ้าไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนสอบใบประกอบเราอย่ามาตรวจสอบใบรับรองความรู้เราตรวจสอบสถานะเรา ขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตต่อเราขึ้นทะเบียนนี่เราขึ้นทะเบียนเป็น A นี่ระบบใหม่แล้วนี่เราก็มาคลิกตรงนี้ สถานะของผม ส่งตรวจรอ ชำระเงินอ้าวผมต้องไปชำระเงินแล้วนะทุกคน วันนี้ก็ เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับ ผมไปชำระเงินแล้วผมได้ตอนไหนผมจะมาทำคลิปให้ต่อนะอันนี้ขึ้นทะเบียนนะทุกคนเสีย500 บาท แต่ถ้าเป็น B License ผมจะมาทำได้ไหมเนี่ยผมจะมาทำวิดีโอให้คนอื่นดูได้ไหมเนี่ยเพราะว่า ผมเห็นน้องๆหลายคน ต่อ B License ยังไม่ได้ คือมันหมดแล้วอะเนาะแล้วต่อยังไม่ได้ โอ้ยทุกคน มันไม่ยากหรอกทำเหมือนผมทำนี่แหละเขาให้เอาแต่ B License มันมีเกียรติบัตรด้วยนะทุกคน อย่างเกียรติบัตรนี่ผมเตรียมไว้เนี่ยผมจะเอาไว้ ขึ้นทะเบียน A License แต่ว่ามันไม่ใช้แต่ B License มันต้องใช้เราทำไว้แบบนี้นะทุกคนพอเราทำไว้เนี่ยมันอัพไม่ได้ใช่ไหมมันเกินใช่ไหมเราไปถ่าย เราปริ้น แล้วถ่ายรูปเกียรติบัตรเนี่ย แล้วมาทำเป็นไฟล์ PDF ทำเอามาใส่ Word แล้วทำเป็นไฟล์ PDF แล้วไปอัพขึ้นทุกรูปทุกคนนะ อันนี้การันตีเลยทำไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ ทุกคนผมก็ได้ปริ้น เอกสาร ที่จะไปจ่ายตังที่เซเว่นออกมาแล้วนะครับ ไปจ่ายที่เซเว่นนะ แล้ว นี่พวกนี้เป็นเอกสาร ทั้งหลายที่มาใช้ในการ โอ้โหต่อใบประกอบวิชาชีพนะครับทั้งปริ้นทั้งโอ้เซ็นอะไรก็ตั้งเยอะแยะ ก็ใครที่นะครับ เอ็นดูในความพยายามทำคลิปวิดีโอ ของผมนะครับ ก็จะให้รางวัลเป็นค่ากาแฟสักแก้ว2แก้วก็ได้นะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ที่เซเว่นก่อนนะครับ แล้วก็รออีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้แล้วล่ะ ใบประกอบวิชาชีพ ที่เป็น A License ขึ้นทะเบียนจาก B เป็น A นะฮะ ส่วน อันเรามาดูอันเนี้ยเป็นพื้นฐานของการต่ออย่างอื่นก็ได้นะครับ